ขอ ขอ
ขอดีๆ
ขอก่อนขอดีๆขอ
มันบอกขี้เกียจขอแล้ว
ขอแม่ก่อนเร็วๆ อ่ะขอก่อน
แน่เจมส์ขอดีๆก่อน
ขอ ขอแม่ก่อน ขอก่อน อ่ะเจอรี่กินนะ
ลักษณะไถค่ะ
เจอรี่กิน
เอาเจมขอก็เร็วขอขอขอ
ขอแม่ก่อนเร็ว อ่ะไม่เอาเนี่ยไม่เอาให้เจอรี่นะ ขอแม่ก่อน ขอ
ขอ
เริ่มขี้เกียจ
เริ่มขี้เกียจ
ขอก่อน ขอ รักแม่ทำไงรักแม่ อ่ะให้น้องนะน้องกินหมดแล้วแกอดกิน อดอ่ะอันนี้ไปเอาอันใหม่ให้เจอรี่ เจอรี่เอาดิ เจอรี่เอาดิ เจอรี่กินเร็วๆเดี๋ยวพี่เจมส์แย่ง
ไอ้นี่ขอก็ไม่ขอจะได้กินอ่ะ ฮะ
เจอรี่ยังเด็กอยู่
ฮะ โอ้ยตัวเป็นควาย
เจอรี่กินเร็วๆพี่เจมส์มันกินเก่งแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
เร็วๆเจอรี่กินเร็วๆกินเร็วๆเจอรี่กินเร็วๆ
ไอเจมส์กินหมดแล้วนะ
ขนมจากอะไรคะเนี่ย
จากอังกฤษนะเนี่ยลูก มาเร็วๆอ่ะเจอรี่กินพี่เจมส์หมดแล้ว
เจหมดยังลูก
เจมส์ขโมยน้องเราเจมส์ เจมส์ขโมยน้องเรา
เดี๋ยวเจอรี่กินเร็วๆเดี๋ยวพี่เจมส์แย่ง
เจมขอก่อนเร็ว
ขอแม่แล้วให้ ไม่ขอไม่ให้
อ่ะเจมขอแม่เร็วขอ อ่ะเร็วขอแม่เร็ว